ฉันจะสาปให้เธอเสียใจไม่ต่างกับฉันฉันจะสาป ก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Identity V อีกครั้งนะครับผมวู้ โอ้โหเกอิชาว่ะ เกอิชาเกอิชา ก็ว่าอยู่เสียงหัวใจมาจากไหน แต่จริงๆก็ต้องรอแบบเออให้มันขึ้นหลอดสีเหลืองอะ เขาเรียกหลอดอะไรวะหลอดชาร์จหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ขังกูไว้ข้างนอกอีก เดี๋ยววิ่งไปนะเพื่อนรอก่อน เออไฟช็อต โทษจ้า โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโดนโดนโดนโอ้ยโดนหนีหนีหนีแล้วหนีหนีไปหนีหนี <laughs> อะไรวะกู ยังไง โอ้โห กูโดนอีกแล้วโอ้โหกดสามไม่ทัน โปรดส่งใครมารักฉันที เอ้ยอยู่ไกลกันหมดเลยกูจะตายหาอยู่แล้วโอ้โหเกชาวิ่งไปนู่นแล้วจ้าช่วยด้วย
Okay.
โอ้โหกูตายละไม่ต้องวิ่งมากันหรอก หืมเจ็บใจนักอีเกชาหืม กูไปหาเครื่องปั่นไฟแถวนี้ก็ได้ปะเดี๋ยวเว้ย นี่ไงเจอแล้วเครื่องหนึ่ง ใกล้ประตูได้จ้า กูปั่นเสร็จกูออกได้เลยเนี่ย
Nope.
เฮ้ย น้องตาบอดน้องตาบอดมาอ้า อ้า
Surprise, motherfucker.
เว้ยเว้ย สับ เว้ยเว้ยโอ้โหอีเกยใช่อีเด็กดอกอีเด็กดอก <laughs> นี่กูสามมาเล่นใหม่เลยนะเนี่ย
Nope.
โธ่ อย่ามาแอบตรงนี้สิ อะไร ทำอะไรหนูอันนะเปลี่ยนร่าง พิ้วลอยขึ้นมาแล้ว สรุปไม่มีใครมาช่วยกูเลยเหรอ เอ้ยเอ้ยเร็วเร็วหนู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 โดนตีแล้วหนูอย่ายืนนิ่งดิหนูหนู สาบสาบไปดิ สาบ เออ <laughs> สาบแล้วกูวิ่งไปไหนไม่ได้อะ <laughs> โอ้โห ไปอีกแล้วกูเกมที่สองแล้วนะ <laughs> หืมเกมที่สามแล้วฉันจะไม่ยอมแพ้อีกแล้วนะ อะเด้อกูตายบ่อยจังเลยกูเนี่ย เอา เอา เอาเอาเอาใส่เอาเอาแท่นชาร์จเต็มเร็วๆสิแท่นชาร์จอ่ะ แต่หมอตายอ่ะทำไงอ่ะ โอ้โห โอ้โหแล้วกูยืนนิ่งทำไมเนี่ยเมื่อกี้น่ะ แหมอุ้มกูเร็วขึ้นมาทันทีเลยนะ เดี๋ยวเด้อ กูจะสาบให้หอยไหมเลยเดี๋ยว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  เออ เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อีชิบหายมีฮิวให้กูด้วย ฮิวหน่อยเออโหยืนไปยืนมาโอ้โห ชิบหายมาแล้วมันมาแล้ว ช่วยได้แค่ทีเดียวอ่ะ สาบ สาบ ฉันจะสาบให้เธอเสียใจไม่ต่างกับฉันฉันจะสาบให้เธอรับกรรมที่ทำเอาไว้ฉันจะสาบ ให้เธอเสียใจไม่ต่างกับฉันฉันจะสาบ โอ้โหสามไม่ทันหลอดเกือบเต็มแล้ว
Nope.
แหมไม่ยืนทำหน้าโบกมืออันหน้าโบกมืออันหน้าโบกมืองะ อันหน้านางร้องเพลงด้วย นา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 ผง ลาก่อน บ๊ายบาย กูไม่เล่นแม่งแล้ว
Summer.